สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลแนนอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะพามาชมกับรุ่นนี้นะคะ X Series X Series Speed นะคะ ลูกค้าคะ ลูกค้าเคยทราบไหมคะว่า X Series เนี่ยตัวต่ำเนี่ย มีแต่เกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ออโต้ไม่มี ถ้าลูกค้าอยากได้เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าจะต้องขยับไปเป็นสี่ประตูยกสูงนะคะ บอกเลยนะคะ ราคาประมาณล้านต้นๆนะคะ แต่คันนี้นะคะบอกเลยค่ะ ราคาไม่ถึงล้าน ราคาอยู่เจ็ดแสน เจ็ดแสนเท่าไหร่นะเธอ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันนะคะ ได้คันนี้ไปเลยค่ะ แล้วมาดูกันค่ะว่าคันนี้นะคะมีออปชันอะไรบ้าง นี่เลยนะคะ ตัว X Series นะคะ ตัวนี้จะเป็นอ่าสติกเกอร์นะคะ ที่บอกเลยว่าโดดเด่นแล้วก็พิเศษมากๆ ตัวนี้จะบอกเลยว่ามาครบจบในคันเดียวนะคะ เจ็ดแสนกว่าบาท แล้วก็สิ่งที่แนนอยากจะบอกเลยว่าแตกต่างกันนะคะ ตัวนี้จะแตกต่างกับรุ่นที่เป็นเกรดอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเกรดเดียวกันที่เป็นตัวต่ำนะคะ ตัวนี้จะมาด้วยสัญลักษณ์สีแดงด้านหน้าคำว่า Isuzu แล้วก็จะมีในส่วนของแถบนะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ คาดกับสีแดงเลือดหมูสีอ่าเขาเรียกว่าเป็นสีพิเศษนะคะ เป็นสีแดงเลือดหมูที่คาดกับสีดำเงาตรงนี้นะคะ ที่ถ้าลูกค้าจะเห็นด้านหน้าก็คือจะเอกลักษณ์แล้วก็จะไม่เหมือนรุ่นอื่น แล้วก็มาพร้อมกับนะคะ ด้านล่างจะเป็นชุดแต่งเซิร์ตอ่าเขาเรียกว่าสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตตัวนี้จะเป็นในส่วนของสีขาวแล้วก็จะคาดด้วยสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นเหมือน Kevlar นะคะ ก็เป็นแบบแต่งซิ่งสวยๆแบบสุดหรูแบบนี้เลยค่ะ นี่บอกเลยว่าสวยมากนะคะ แล้วก็มาถึงที่ไฟหน้านะคะ ด้านนี้ ไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟตัดหมอกมาครบชุดเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นด้านข้างตัวรถนะคะ จะมีคำว่าสัญลักษณ์ X Series นะคะ รุ่นนี้ เดี๋ยวขยับไปนะคะ นิดนึงนะคะ จะเป็นในส่วนของยางนะคะ ตัวนี้จะได้ยางมาเป็นขอบ สิบหก นะคะ หน้าตาของเขาก็คือจะเป็นนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตรงกลางจะมีคำว่า Isuzu สีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะตัดด้วยอ่าโลโก้สีดำนะคะ คือเอกลักษณ์สุดๆนะคะ ขอบ สิบหก จริงๆ ลูกค้าไม่ต้องเอาไปแต่งเพิ่มก็สวยแล้วนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวกระจกนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกระจกไฟเลี้ยวนะคะ ด้านข้างแบบนี้ไป และต่อไปนะคะ เราจะไปดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายเนี่ยบอกเลยว่าโดดเด่นมากค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอกลักษณ์นะคะ คือหน้ากับท้ายเนี่ยจะเหมือนกันเลยหนึ่งตรงที่ว่าจะมีนะคะโลโก้ตรงนี้คาดเหมือนกันนะคะ จากด้านหน้าเนาะแล้วก็จะมาพร้อมจอถอยนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะบอกเลยนะคะ เป็นรุ่นนะคะ ปี ยี่สิบสี่ นะคะ Euro โฟร์ นะคะ ยังมีจำหน่ายอยู่เนาะแล้วก็ตัวในส่วนของไฟนะคะ จะเป็นสามชั้นนะคะนี่แบบนี้เลย มาพร้อมกับโลโก้นะคะคำว่า Isuzu เป็นสีในส่วนของแดงนะคะ แล้วก็คำว่า D-Max จะเป็นสีเงิน แบบเงานะคะ นี่ค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับคำว่า X Series ด้านท้ายนะคะ มีเฉพาะในรุ่นพิเศษแบบนี้นะคะ แล้วก็ อยากจะฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สนใจนะคะคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเราจัดโปรเพียงนะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราทิ้งช่องทางไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าที่อยากสอบถามมีเกี่ยวกับเรื่องเอกสารนะคะ เราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็แจ้ง ส่วนของเอกสารลูกค้านะคะ ประกอบอาชีพอะไรนะคะ แล้วก็ทำอะไรนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามมาในช่องทางการติดต่อของเราได้นะคะ ไปเดี๋ยวเราพาไปชมปิดท้ายนะคะ ภายในนะคะ ว่าเป็นแบบไหนเนาะไปเลย นะคะท่านใดที่สนใจนะคะ เราจัดโปรเพียงนะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่อยากได้นะคะ คันนี้นะคะจะมีแค่สองสีนะคะ สีขาวและสีดำเนาะที่เป็นยูโรโฟนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเราเข้ามาได้นะคะ วันนี้เซลล์แนนนะคะ จะพาไปชมรุ่นอื่นนะคะ ต่อไปรบกวนลูกค้าติดตามนะคะ กดติดตามช่องทางเราไว้ได้เลย สวัสดีค่ะ